วัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ ตาไฟที่มันเหลืองๆอย่างเงี้ยครับผมนะพอดีอ่าเราจะแนะนำตัวเขาเรียกตัวระเบิดขี้ไคลระเบิดคราบนะฮะเวลาใช้ก็ง่ายๆครับ ฉีดไปเลยครับ ฉีดไปตรงที่มันเหลืองๆนี่แหละ ฉีดไปที่ตาไฟเลยนะครับ ฉีดไปได้เลยครับ อ่าเห็นคราบไหมฮะอ่าฉีดไปเลยครับอ่าเห็นไหมฮะเนี่ยคราบคราบเหลืองๆที่มันติดอยู่ตามตาไฟนะครับเนี่ยครับคราบเหลืองๆที่ติดอยู่ตามตาไฟ ตัวระเบิดขี้ไคลตัวนี้นะครับของ Classic X เราเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวทำความสะอาดตรงนี้ให้เราได้เลยนะครับ ที่เหลืองๆเงี้ยเห็นไหมฮะนี่ เข้ามาใกล้ๆเลยครับ นี่คือคราบคราบที่มันติดอยู่ที่ตาไฟครับ ฉีดไปแล้วเราเอาผ้าเช็ดครับนะฮะจากตาไฟที่เหลืองๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ใสกิ๊บขึ้นมาเลยนะครับ อ่าที่มันเหลืองๆนะครับ สีรถก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ สะอาดนะครับคราบเหลืองคราบไคลนะครับคราบเหลืองๆนี่ออกหมดเลยนะครับนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ Classic X Removing นะครับ Classic X Removing นะครับระเบิดขี้ไคลนะครับ ขอบคุณครับ